คุณพัชนานี้โอ้โหมีหลายอย่างจังเลยนะฮะมะเร็งที่รังไข่นะครับ มีก้อนเนื้อที่ตับ มีความผิดปกติที่เต้านมนะฮะแล้วก็ยังมีเนื้องอกที่ลิ้นปี่ แล้วก็มีหูดที่ติ่งเนื้อ อันนี้ผมพูดถูกหมดเลยใช่ไหมฮะเป็นหมดเลยเหรอฮะ
ตอนแรกอ่ะ ไปตรวจสุขภาพเพื่อจะทำฌาปนกิจ
ฮะ
พี่จริง
ยังไม่เสียชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ จะไปจะสมัครสมาชิกไง
อ๋ออ่ะสมัครสมาชิกเลยเหรอฮะ
สมาชิก ค่ะ แล้ว
มีมีต้องสมัครเป็นสมาชิกด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะแล้วแล้วก็จะ
ผมไม่สมัครได้ไหมฮะ
แล้วแต่ค่ะ แต่ดิฉันเห็นว่า เออมันจะเผื่อให้ลูกเขาได้ทำศพอะ
อ่าฮะ
ก็ก็เลยไปสมัคร แล้วเขาบอกว่าต้องตรวจสุขภาพก่อน ก็ไปตรวจ หมอเขาเขาก็ผ่านให้ แต่ว่าแล้วเลยถามหมอว่าทำไมชอบ แบบว่าแน่นหน้าอกอะ่ะ
ครับ
ก็ยังนึกว่าเราแก่แล้วมันคงเป็นลมอะ่ะ ลมมันขึ้นนะเลย
อ๋อลมมันตีอ่า
ลมมันตีก็กินแต่ยาลมอยู่
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็หมอเขาก็คำให้บอกว่าเป็นตับโตนะ ให้รีบแล้วก็ไล่ให้รีบไปตรวจที่โรงพยาบาล
อ๋อ
บอกว่าให้ไปรีบไปตรวจใช่นะ
ครับ
ก็ทำก็เฉยอีกก็ไม่ได้ไปตรวจ
อ่า
จนกระทั่งวันหนึ่งมันแน่น คือมันนอนก็ไม่ได้แล้วนอนก็
มันจุกแหละฮะ
ค่ะ มันหายใจไม่ออกอะ่ะ
อ่า ครับครับ
ค่ะ ทานอะไรก็ลำบากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตกลง <laughs> เธอก็ทนไม่ไหวแล้วก็เลยไปหาหมอค่ะ เป็นเป็นไม่เขาบอกว่าน้ามีน้ำบอกอ้าวเกิดจากอะไรเขาก็ไปซาวคนนี้ไปซาวแล้วก็ไปเข้าไอ้ระบบคอมพิวเตอร์นะ
อืม ครับ
ไปไปเอ็กซเรย์แล้วปรากฏว่าเป็นมะเร็งที่รังไข่หมอเขาบอกแค่นั้นน่ะ
อืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวกับตับเลยนะ หมอเขาไม่พูดถึงตับตอนนั้นอ่ะ
อ่า
แล้วก็นัด นัดจากเดือนเดือนพฤศจิกาทันจนเดือนเมษาปีห้าปีสี่เก้าแล้ว
อ๋อฮะ
ค่ะสี่แปดตอนนั้นปลายปีสี่แปดไปทำ
ครับ ประมาณหกปีมาแล้วนะฮะ
ไม่ถึงค่ะห้าปีค่ะ
ห้าห้าปี อ่าห้าปี
แล้วก็หมอเขาก็เลยนัด ตัดผ่าตัดมาผ่า
อืม
ผ่าหมดเอ่อผ่าเอาออกหมด แต่ว่ามันมันไม่หมดทีเดียวหรอก มันก็ยังมีเศษอะไรเหลืออยู่บ้างเพราะหมอก็บอกเอาออกไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ก็ให้เคมีมาทั้งให้เคมีมาสามปี
อ๋อผ่านคีโมมาแล้วสามปีอ่าฮะ
ค่ะค่ะให้คีโมสามปี ความที่ไม่เอาใจใส่อะนะเต้านมข้างซ้ายเนี่ย มันแข็งอยู่แล้วก็หัวนมก็เข้าไป แต่ว่าบุ๋มเข้าไปอะนะมันไม่ไม่เหมือนข้างขวามันผิดปกติก็เที่ยวถามคนนั้นคนนี้เขาบอกว่าของเขาไม่เป็นบอกเอ้าทำไมของเราเป็นเราก็นึกในใจเออช่างมันเถอะมันไม่เห็นเป็นอะไรก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรใช่ไหม
อืม ครับ มันผิดปกติอ่อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็นมะเร็งนี่มันจะมีน้ำอะไรไหลออกมา เออไม่เห็นมีอะไรสักอย่างหนึ่งมีแต่แข็งอย่างเดียวแล้วมันเข้าไป
อืม อืม
ก็ไม่ใส่ใจจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนเนี่ยบอกกัลยาณีเนี่ยแหละเขาก็บอกว่าของเขาหายนะลองเอานี่มากินไหมบอกเออเหรอเหรอเออเออเออก็ชวนกันมาซื้อไป
ครับครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสรุปนิดนึงว่าจากการผ่าตัดนะครับเอามะเร็งที่รังไข่ออกไป
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็มีอาการเต้านม
ค่ะ
ที่แข็ง
มันแข็งมาตั้งนานแล้วอ่ะพอ
แล้วตับอะฮะ
ที่ตับก็ไม่ทราบจนกระทั่งถามหมอ หมอตอนให้เคมีเสร็จเนี่ย หมอเขาบอกว่าเหลือเซนหนึ่ง
อืมก็
แล้ว
ก็ให้เคมีไปก็เหลือแค่เซนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คือได้เริ่มมารับประทานบิม
ค่ะ บึมค่ะ
นะฮะ
แล้วแล้วไปให้หมอ หมอเขาแกมอีกครั้งหนึ่งก็บอกไม่มีแล้วนี่เขาบอกไม่เห็นมีที่ตับถามหมอดู
อ่าที่ตับหายไป
ค่ะ
แล้ว
แล้ว
ที่
แล้วที่ที่นมก็นิ่ม มันก็นิ่มขึ้นมันหายมันจากแข็งมันก็หาแบบมันนิ่มหมด
อ่าฮะ อุ๊ยผมว่าแข็งดีกว่านะฮะเออมันนิ่มมันไม่ดีนะ
มัน นี่มันก็ดีแล้วก็หัวนมก็เริ่มออกมาค่ะ
หัวนมเริ่มชี้แล้ว
ยังไม่
เออ
ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่
อ๋อคือเริ่มปกติ
ค่ะเริ่มดีขึ้นมาค่ะก็ออกมา
นะฮะ อือฮะ ครับ
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะอย่างเอ๊ะงงเหมือนกัน
แต่ก่อนก็ยังกังวลอยู่
ไม่อะค่ะ มันไม่ได้กังวลอะไรปล่อยมันช่างมันอย่างเนี้ย
โอ้โหเป็นขนาดนั้นยังไม่กังวลอีกเหรอฮะ
จริงค่ะ จริง ๆ ค่ะ เรื่องจริงไม่อ่าไม่
เหรอฮะ
เขาเป็นคนไม่ใส่ใจ
ไม่ไม่สนใจจริงๆ
ไม่รักตัวเองเลยเหรอฮะ
อืมก็มันไม่ใช่อ่ะ ก็มันไม่เจ็บเนี่ย ก็เลยก็เออถ้ามันเจ็บแล้วถึงจะไปหาหมอนะปก
อ๋อถ้ามันจุกอย่างวันนั้นถึงไปหาหมอนะฮะ
ใช่ใช่อ่ะ ถ้าไม่จุกก็คงไม่ไปอ่ะ
อืมน่าตีจริงๆนะรักตัวเองขนาดนี้เลยฮะอาจารย์ครับ
ไม่
เป็นทั้งมะเร็งมีตับนะฮะแล้วก็มีความผิดปกติที่ทรวงอกไอ้สามสี่อย่างเนี่ยบิมมันเข้าไปทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้ยังไงฮะผมเป็นอาจารย์ผมคงปวดหัวเหมือนกันนะฮะ
ยังเกี่ยง กำลังเกี่ยงกันอยู่ไม่ใช่ค่ะกำลังเกี่ยงกันอยู่ บางทีอาจารย์พิเชษฐ์ก็อาจจะตอบดีกว่า
โอเค ก็ทั้งทั้งสองอาการมันก็เกิดขึ้นจากมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นในร่างกาย
ครับ
ค่ะ
คือถ้าย้อนกลับไปที่เมื่อกี้อาจารย์พูด
ใช่ไหมครับ ก็กลับไปสู่ที่การทดลองของเรานะฮะที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะฮะ
TH1 อ่าฮะ ครับ
ก็กินแคปซูลตัวนี้แล้วในอาสาสมัครเนี่ยมี TH1 เพิ่มขึ้น TH1 เพิ่มขึ้น
อืม
แล้ว TH1 เนี่ยมันก็จะหลั่ง interferon gamma แล้วก็ tumor necrosis factor นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ทำให้เม็ดเลือดขาว นักฆ่าพวก phagocyte NK cell
อืมอืม
cytotoxic T cell ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแปลกปลอมทั้งหลายแหล่ก็ก็ค่อยๆหายไปนะครับ
อืม
ค่ะ
จากการที่เรามี การหลั่ง interferon gamma แล้วก็ tumor necrosis factor นั่นเอง
ครับ
คือที่มี TH1 มากขึ้นนะครับ
ครับ
มันสิ่งแปลกปลอมมันก็ค่อยๆ หายไปหายไปนะครับและในที่สุดแล้วก็เป็นปกตินะครับ
อืม ครับ
ทั้งสองอาการเนี่ยผมว่าเกิดขึ้นเนี่ยฮะก็คือก้อนเนื้อนะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นไม่ไม่เหมือนปกติในร่างกาย
อ่า
อืมอืม
ครับ
อ่า
นะครับซึ่งมันเป็นอาการที่ตอนนี้สบายใจขึ้นทราบมาก่อนไหมครับว่ามันเกิดจากปฏิกิริยาของ
ค่ะ แต่คิดว่าเป็นมะเร็งนั่นแหละค่ะ เพราะว่าตามผิวตอนหลังๆเนี่ยให้เคมีแล้วก็เป็น
ครับ
มีปุ่มปุ่มขึ้นมานี่เหมือนเหมือนเหมือน
เป็นติ่งเนื้อ
เหมือนหืดเออเหมือนหูดน่ะเหมือนหูดน่ะค่ะเป็นตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยเลยค่ะ
หูด เอ่อ ครับ
แล้วก็พอเรากินในนี่เอ๊ะหายหมดเลย
คุณพจนาอายุเท่าไหร่แล้วฮะขออนุญาต
หกสิบเจ็ดค่ะ
เออคือปกติเขาไม่ให้ถามสุภาพสตรีสาวๆนะฮะว่าอายุเท่าไหร่นะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถามได้สังขารมันจริง
หก หกสิบเจ็ดนี่ปลงแล้วเหรอฮะ
ปรงนะปรงตั้งแต่เหมือนแล้วตั้งแต่เป็นมะเร็งนะปรงนะ
แล้วตอนนี้นะฮะพอรู้สึกว่าทุกอย่างหายดีเป็นปกติ
ตอนนี้ก็ ก็ยังปรงอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ไม่ต้องปลงแล้วฮะผมว่าใช้ชีวิตกลับมาเป็นสาวๆได้นะฮะ
ก็
อาจารย์ครับเชิญครับ
เอ่อที่จริงคุณพจนีทำถูกแล้วนะคะ
เป็นเป็น ค่ะ
ก็คือว่าการที่เราไม่กังวลกับโรคของเราเนี่ย
ครับ
อันนี้มันเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ
อืมอืม
เลยค่ะ
ถ้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับโรคอย่างมีความสุขเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็อันเนี้ยจะเสริมภูมิคุ้มกันด้วย อีกอย่างหนึ่งคุณพจนีตัดรังไข่ออกใช่ไหมคะ
ตัด
ค่ะค่ะ
แล้วหมอบอกมันมีค้างอยู่
มีค่ะ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะกระจายไปที่อื่นได้นะคะศัพท์ทาง
ค่ะ
อืม
แพทย์เขาเรียก metastasis นะคะ
ค่ะ
มันสามารถกระจายไปที่อื่นได้
ครับ
นะคะอ๋อถึงขั้นนั้นเลยนะคะ
อ่า
ค่ะค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้ดูแข็งแรงดีอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ดีเป็นปลงได้เนี่ยดีแล้วล่ะค่ะ
อืม ครับ คือแต่ผมผมผมเห็นด้วยกับอาจารย์อภัยนะที่บอกว่าเราเวลาเราเป็นโรคอะไรเนี่ยอย่าไปเครียดพยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็ปรับตัวในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับโรคโรคนั้นแต่อย่าให้มันเป็นถึงขนาดนี้ ถึงค่อยมาคิดได้ว่าจะอยู่กับมันนะฮะคือถ้าเริ่มเป็นตั้งแต่เล็กๆเนี่ยต้องเริ่มเริ่มแก้ไขแล้วล่ะนะฮะอย่าอย่าปล่อยให้
ไม่ค่ะโทษนะคะโดยปกติเนี่ยนะคะคนเราถ้าอายุเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะเป็นโรคนั้นโรคนี้มีเยอะ เพราะฉะนั้นควรจะตรวจสุขภาพประจำปี
อืม ถูกต้องครับ
นะคะ อย่างน้อยปีละหน
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอายุ 50 ขึ้นนี่ควรจะไปเริ่มตรวจแล้วนะคะเพราะผู้หญิงเนี่ยจะมีโรคอะไรหลายอย่างที่มากกว่าผู้ชาย
ครับ
ส่วนผู้ชายก็อายุ 60 ขึ้นก็ต้องเริ่มตรวจเหมือนกัน เพราะว่าจะมีเกี่ยวข้องกับพวกต่อมลูกหมากซึ่ง
ครับ
ผู้ชายจะเป็นเกือบทุกคนนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าทิ้งไว้มันอาจจะกลายเป็นมะเร็งทีหลัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องไปตรวจสุขภาพประจำปี ตอนนี้บัตรทองไม่เสียสตังค์แล้วก็ตรวจได้ฟรีนะคะ
โอ้ผมยังไม่เคยมีเลยฮะ รู้สึกไม่ใช่เป็นคนไทยยังไงชอบกลนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เริ่มรักตัวเองมากขึ้นไหมฮะ
ค่ะ เฉยๆค่ะ
เฉยๆเนี่ยแม่จริง ๆ เลยผมเป็นลูกเป็นหลานน่าจะดีใจแทนจริง ๆ นะฮะ <laughs> คุณแม่ไม่กังวลอะไรเลยนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ยังบิมต่อไป
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะค่ะค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆ ในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ